สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาพบกับคิมมี่ Channel เนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็กำลังมาสำรวจเบื้องมันที่3นะจ้าเนาะที่เขาปลูกไป ป่าที่เอาน้ำหดเอานะจ้า ก็กำลังแตก นะเบื้องพี่น้องกำลังแตกออก เกิดสุขุมเลยจ้าบาดนี้ นี่แหละจ้าก็สิเกิดทันกันอยู่ดอกจ้าเพราะว่าเฮาสาม บ่นั่นปานใด ตอนที่มันนั่น ปงใบปงหยังก็บ่หลายเนาะมันก็สิเกิดทันกันอยู่ดอกจ้า นี่ล่ะจ้านี่เกิดสุขุมพี่น้อง ว่ามันสิบ่เกิด ป่านี่ก็เป็นอันว่าแล้วแล้วเด้อจ้านี่หม้องนี้ เป็นอันเสร็จ แล้ว อันนั้นเพิ่นก็เอามันมา ปลูกเนาะค่ะนี่ นั่นล่ะจ้า ปลูกอัน พื้นที่ที่มันยังบ่ทันได้ปลูกเนาะที่ลำมันมันกองไว้ อันนี้ก็ ปลูกแล้วเสร็จ นี่เช้า ของวันที่6เนาะมื้อนี้เนาะพฤษภาคมเนาะจ้าบรรยากาศ มื้อนี้ก็มีแดดอยู่ล่ะค่ะมื้อนี้ นี่ก็อ้อยเนาะจ้าเนาะนี่ อ้อยฝนตกอีกรอบนึงจังสิหว่านปุ๋ยจ้า นี่ล่ะจ้าอ้อย ให้ฝนตกอีกสักก้อนจังสิหว่านปุ๋ยอีกรอบนึงหว่านปุ๋ยแล้วก็เป็นอันว่าจบแล้วก็กบเลย นี่ไถเบิกสักก้อนจ้าไถเบิกเสียหญ้าออกสักก้อน คันบ่มีหญ้าหลายก็สิขวดเอาขวดเอาแล้วก็สิหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยแล้วก็ เป็นอันกบ ก็เสร็จเลยจ้ามันนี่รอตา อ้อยมันขึ้นมาใหม่บาดนี้ <coughs> รออ้อยให้มันใหญ่มันสูง คันหญ้าเกิดก็ทำการสีดเลยละจ้าบาดนี้ ตื่นเช้ามาเนาะพี่น้องเนาะกับบรรยากาศ ภูเขาก็ล้อมรอบ พื้นที่นี่ก็ปลูกแล้วล่ะเด้อจ้านี่ แล้วไปเบิดเลยนี่ แล้วก็หม่องนี้ หม่องนี้แล้วตักแล้ว แล้วเป็นบางส่วน ยังอยู่ข้างเทิง ยังอยู่ประมาณ 5 ไร่นี่ล่ะ ก็สิเป็นอัน เป็นว่าเสร็จ หม่องนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ป่านี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ล่ะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ล่ะจ้า อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า นี่มาถ่ายมันให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่ามันระบบหยดน้ำนี่ เอาน้ำหดเอานี่ มันสิเกิดดีคือจั่งเฮาปลูกตามธรรมชาติ รอฟ้ารอฝนบ่ ก็เป็นอันว่าได้ผลอยู่จ้านี่ ป่านี่เกิดดี คันผู้ใดมีน้ำเนาะ เฮ็ดระบบหยดน้ำก็ดีเด้อจ้า คันมันแห้งแล้งเนาะ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ คิมมี่แชนแนลก็สิได้ขอกราบลาท่านผู้ชมเด้อ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปากัน ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามากดติดตามให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้คิมมี่แชนแนลเด้อจ้าเด้อ ขอกราบสวัสดีจ้าพี่น้อง